เราเดินมาตรง ถนนเจริญกรุงตรงนี้นะคะเป็นสี่แยกด้านโน้นแล้วก็มองมาฝั่งนี้เป็นห้าง ดิโอลด์สยามพลาซ่านะคะ ค่ะด้านโน้น ยาวไปฝั่งโน้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้เราก็มาเดินภายในห้างดิโอลด์สยามพลาซ่านะคะ เลยค่ะ ดูเขาจะมีร้านเล็กร้านน้อยตั้งเรียงรายกันอยู่ขายสิ่งของขายเครื่องประดับขายดูด้านนี้นะคะ เขาบอกว่าดิโอลด์สยามพลาซ่า เห็นนะคะเดินมาฝั่งนี้ อันนี้เป็นร้านกรอบพระทองคำ เยอะแยะมากมายให้เลือกสรรนะคะ ร้านที่เห็นก็จะมีหลากหลายชนิดค่ะร้านขายเพชรขายทอง ใส่กรอบทองกรอบพระร้านขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าขายรองเท้าเดี๋ยวค่ะเยอะแยะเลยนะคะ ประมาณเนี้ย ดูค่ะ ภาพด้านหน้าเราสวยงามนะคะห้องโถงตรงนี้นะคะขายเสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้าชุดชั้นใน อู้ถูกๆทั้งนั้นเลย เป็นไปได้ยังไงเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะตัวละร้อยสองร้อยสามร้อยไม่เกินนี้นะคะ ดูค่ะ ทำมาจากไหนถึงขายได้ราคาถูกอย่างนี้นะคะเนี่ยขายในห้างนะเนี่ย ตรงนี้เขาบอกว่าลานมิ่งเมืองค่ะ เดินมานะคะเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย เสื้อผ้าสวยๆถูกๆนะคะ เนี่ยใครจะเชื่อว่า เสื้อผ้าอยู่นี่ทั้งกางเกงนะคะราคาชิ้นละ เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะดูค่ะ สวยงามสวยงามสวยจริงๆค่ะ ถูกด้วยนะคะเดินชมเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าตรงบริเวณนี้นะคะถูกมากนะคะพูดแล้วพูดอีกว่าถูกนะคะส่วนร้านอื่นๆก็เป็นร้านขายเพชรขายพลอยขายทองแล้วก็มีลูกศรชี้บอกทางนะคะอันนี้เป็นลานมิ่งเมืองลานเจริญกรุงตลาดบำรุงเมืองชั้นสามลานเฟื่องนคร ทางไปห้องน้ำอะไรค่ะ รายละเอียดบอกชัดเจนค่ะ ดูค่ะร้านขายเสื้อผ้ากระเป๋า เครื่องประดับต่างๆนะคะ โอ้ยชุดสวยๆดูค่ะ ชุดเจ้าเหนือเจ้าสวยจังเลยนะคะ ร้านขายเพชรขายพลอยร้านคอฟฟี่ร้านกาแฟ เยอะแยะเลยนะคะ เดินชมมาเรื่อยๆค่ะ มีหลากหลายร้านค้าหลากหลายสินค้าให้เลือกสรรนะคะ ร้านนี้ขายกระเป๋าค่ะ กระเป๋าหนังจระเข้นะคะ ส่วนด้านโน้นก็เป็น ร้านเป็นช็อปของวัตสัน เดินด้านโน้นก็เป็นศูนย์อาหาร มีบันไดเลื่อนนะคะ เดินเข้ามาในศูนย์อาหารนะคะ ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นร้านขายเพชรขายพลอยขายทองอยู่ค่ะ ตรงเนี้ย อาหารเครื่องดื่มเยอะเลยค่ะ ก็มีที่ให้นั่งด้วยนะคะ แต่ว่าที่นั่งคงไม่พอกับ ผู้มาซื้ออาหาร หรือมานั่งรับประทานอาหารบริเวณนี้ ส่วนมากซื้อแล้วก็นำกลับบ้านค่ะ หรือเดินรับประทานไปเรื่อยๆนะคะ ดูของกินเยอะค่ะ เยอะมากนะคะ ขนมไทยๆก็เยอะ เลยค่ะ อุ้ย ดูของเปรี้ยวทั้งหลายแหล่ เยอะเลยค่ะ เนี่ย ฝั่งโน้นขนมหวานนะคะ เรียกว่าลานเฟื่องนครค่ะ เดินมาฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นขนมไทยๆค่ะ อุ้ยอันเจ้านี้ขนมเบื้อง นะคะ เอ่ออันนี้ก็เป็นขนม ดูค่ะ ขนมอะไร ดูด้านนี้นะคะ ดูค่ะ ข้าวต่างๆก๋วยเตี๋ยวหลอดข้าวคลุกกะปินะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำอ้อยสด น้ำผลไม้ น้ำมะนาว เห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นขนมแห้งขนมหวานทั้งหลาย เดินมาฝั่งนี้ของกินเยอะแยะค่ะ ที่ขายอาหารเครื่องดื่มตรงนี้ไม่มีที่นั่งนะคะ คือซื้อแล้วต้องไปหาที่นั่งใหม่ว่าอยู่ตรงไหน อุ้ยดูค่ะ นี่ผักชีลาวหนังหมู อุ้ยขายอะไรเนี่ย ดู คล้ายๆกับหมูยอนะคะ ด้านโน้นเป็นขนมหวานขนมครก โอ้ยฝั่งโน้นเป็นหมูกรอบนะคะ crispy pork หมูกรอบ หมูกรอบแล้วก็ขาหมูนะคะโอ้ยน่าทานค่ะ เดินชมอาหารการกินมาเรื่อยๆค่ะ ดูดู ดูค่ะ กำลังทำทองหยอดนะคะ โอ้ยดู ทำใหม่ๆสดๆเลยค่ะ น่าทานมากนะคะ ขนมไทยๆทองทองหยอดฝอยทอง เม็ดขนุนนะคะ อ่าตรงนี้ก็เป็นขนมไทยๆค่ะ มีสลิมมีลอดช่อง ข้าวเหนียวปิ้งห้าห่อห้าสิบบาทนะคะ คือห่อละสิบบาท พอมาดูตรงนี้ มีแหนมหมู มีกระเทียมดอง แคบหมู เลยค่ะ มียำต่างๆ โอ้ยน่าทานน่าทาน นะคะ